สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ OnSight Guide ครับ OnSight Guide คือช่วงที่ผมจะให้ข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนที่กำลังตามหารองเท้าหลายๆรุ่นครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกัน OnSight Guide ตอนแรกผมขอเอารองเท้าคู่หนึ่งที่คิดว่าน่าซื้อที่สุดในตอนนี้ด้วยสองเหตุผลครับ หนึ่ง ราคาถูกราคาดีมาก สอง คุณภาพดีดีมากขึ้นเรื่อยๆครับ New Balance ห้าเจ็ดสี่ รองเท้า New Balance ที่ไม่ต้อง Made in ก็ดีได้ครับ ไปดูกันครับ New Balance ห้าเจ็ดสี่ คู่นี้หรือคู่ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นหนึ่งในรุ่นหนึ่งที่คลาสสิกมากที่สุดของ New Balance ครับ และเป็นรุ่นที่ณปัจจุบันเราไม่เห็น ห้าเจ็ดสี่ รุ่นที่เป็น Made in ยู เอส หรือ ยู เค แล้วครับ อย่างคู่นี้ Made in Indonesia ครับ บางคู่ก็ Made in China บ้าง สลับสลับกันไปในประเทศแถบเอเชีย โมเดลนี้จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกันมาก นั่นคือ New Balance เก้าเก้าหก ครับ รุ่นนั้นยัง Made in ยู เอส อยู่ ที่มันคล้ายกันเนี่ย เพราะว่ารองเท้าทั้งสองรุ่นเนี่ยออกภายในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ปีเดียวกันนะครับ แต่เขาว่ากันว่าดีไซน์ของ ห้าเจ็ดสี่ เนี่ยมันมาจากการลดทอนวัสดุคุณภาพบางอย่างของ เก้าเก้าหก เพื่อสร้างรองเท้าที่ราคาจับต้องได้มากกว่า และผมเชื่อว่าทุกวันนี้หลายๆคนรู้จัก ห้าเจ็ดสี่ ดีกว่า เก้าเก้าหก อีกครับ ด้วยราคาที่เขาสามารถทำให้มันอยู่ในประมาณ สามพัน สี่พัน ได้ แล้วก็คุณภาพแล้วก็วัสดุเนี่ยยังอยู่ในคุณภาพที่โอเคมากๆเลยครับ ห้าเจ็ดสี่ เนี่ยเป็นรองเท้ารุ่นหนึ่งที่มันมีความหลากหลายเยอะมากๆ อาจจะเป็นเพราะด้วยเขาทำราคาให้ถูกแล้วก็มันก็ค่อนข้างอาจจะขายดีครับ เขาก็เลยทำสีออกมาเยอะมาก แต่ช่วงหลังๆเขาเริ่มจับทางสีที่มันเน้นความคลาสสิกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ออกปีที่แล้วครับ อยู่ในแพ็คที่ชื่อว่า History Class Pack เขาจะไปยืมสีจาก New Balance รุ่นคลาสสิกหลายๆรุ่นเลยนะครับ แล้วมาจับใส่ ห้าเจ็ดสี่ เราก็เลยจะได้สีคลีนๆแบบนี้ แล้วทุกวันนี้ผมยังเห็นหลายคนตามหาสีนี้อยู่เลยครับ วัสดุของ ห้าเจ็ดสี่ เนี่ย มันจะไม่มีความพรีเมียม แต่มาตรฐานของ New Balance เนี่ยถือว่าสูงครับ หนังกลับแบบนี้ หรือว่าผ้าเมชอะไรแบบเนี้ย สำหรับแบรนด์อื่นหลายๆตัวเนี่ยมันกลายเป็นตัวพิเศษไปแล้วครับ ผมว่าดูกันชัดๆแล้วเนี่ยหนังกลับมันจะมีความแข็งประมาณหนึ่งมันจะไม่ได้นุ่มเท่ากับตัวพรีเมียมพรีเมียม ส่วนตัวตะข่ายเองเนี่ยมันจะรู้สึกว่า pattern มันจะดูอุตสาหกรรมหน่อยๆ แต่มันจะไม่สวยเท่าตะข่ายของรุ่นที่เป็น Made in ต่างๆ สัมผัสของวัสดุต่างๆ มันจะไม่ได้แบบนุ่มเนียนขนาดนั้น แต่ใช้คำว่าไม่มีปัญหา ดูแล้วรู้สึกว่าเออโอเค เป็นรองเท้าที่ที่โอเคประมาณนึงเลย ไม่มีความ error ให้เห็นสักเท่าไหร่ว่ากาวหลุด ตรงนี้เบี้ยว ตรงนี้สีซีดอะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่ค่อยมีเลยครับ ผมว่าในช่วงหลังตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นมาเนี่ยเขาทำดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งทรงเอยที่มันดูแบนขึ้นเรียวขึ้น แล้วก็สีที่ผมว่าเขาเลือกแบบแบบพิถีพิถันขึ้นอีกอีกนิดนึงอะครับ ซึ่ง ห้าเจ็ดสี่ เนี่ยก็มีตัวพิเศษของเขาเหมือนกันครับ อย่างเช่นคู่นี้ครับ คู่นี้คืองาน collab ของ Sneaker and Stuff ครับ ถ้าดูจากทรงรองเท้าเนี่ย มันก็ใกล้เคียงมาก มันเป็น ห้าเจ็ดสี่ ใกล้ๆกันเลย แต่ว่าผมว่าเขาเพิ่มวัสดุให้มันพรีเมียมแบบอันนี้พรีเมียมจริงๆแหละ Toe box แทนที่จะเป็น mesh เป็นหนัง ตรงนี้ก็เป็นหนังกลับที่เป็นขนฟูๆเหมือนตัว Teddy สมัยเนี้ยครับ ขนาดลิ้นยังเป็นหนังกลับดีๆเลยครับ ตัวข้างหลัง panel เนี่ยก็เป็นหนังที่ ค่อนข้างนิ่มมากๆเลยครับ คู่นี้ต่อให้คุณภาพดีนะครับ ก็ยัง made in China ครับ ส่วนคู่นี้อินโดนีเซียครับ อีกคู่หนึ่งคือตัวข้างหลังครับ อันนี้เป็นกล่องที่พิเศษกว่าชาวบ้าน อันนี้คือ Original Box นะครับ ตอนแรกกล่อง New Balance มันเป็นแบบนี้ครับ นี่คือตัว ห้าเจ็ดสี่ Grey Day ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ดูว่าเขาเลือกที่จะใช้วัสดุที่จริงๆแล้วใกล้ๆกันกับตัว History Class Pack เลยครับ ก็คือไม่ได้พรีเมียมมาก ตัวผ้าตะข่ายเองก็ไม่ได้เวอร์มาก แต่เขาเน้นการทำสีให้มันดูแบบเก่าๆ วินเทจ พื้นรองเท้าเนี่ยไม่ได้เป็นสีขาว แล้วก็ทั่วทั้งตัวเนี่ยก็จะครีมครีมอมเหลืองๆอยู่หน่อย detail ของอันนี้คือข้างข้างนอกมันไม่มีตัว N ครับ แล้วก็ข้างในจะปักคำว่า New Balance ไม่ได้ปักตัว N ครับ คู่นี้ก็จะเป็นแบบนี้ คือผมว่าด้วยความที่เขาทำราคามาค่อนข้างดี แล้วมันน่าจะขายดีแหละ เขาถึงสามารถเข็นสีใหม่ๆ ลูกเล่นอะไรออกมาได้อีกครับ แต่ตัวที่คลาสสิกที่สุดที่ใครๆที่ซื้อ New Balance แล้วไม่อยากจะพลาดเนี่ย คือ ห้าเจ็ดสี่ สีเทาครับ ไม่ว่าจะรุ่นอะไรมันต้องเป็นสีเทาครับ นี่คือ New Balance ห้าเจ็ดสี่ Edition พิเศษครับ เราจะเห็นสติกเกอร์ป้ายแท็กที่มีใบไม้อย่างนี้เขียวๆ เห็นไหมครับ นี่คือคอลเลกชันที่เรียกว่า Green Leaf ครับ เขาทำจากวัสดุรีไซเคิลครับ แต่เขาเลือกที่จะทำสีที่เป็น original คือสีเทา ทุกวันนี้ในช็อปยังมีขายอยู่เลยนะครับ ราคาเบาแบบเบามาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่ำกว่า สามพัน อีกครับ ผมให้ดูเทียบสีกับตัว Grey Day เลยครับ ค่อนข้างใกล้เคียง แล้วก็ความเทาของ New Balance เนี่ยมันจะมีเฉดของมันแหละ ซึ่งผมว่าอันเนี้ย Green Leaf เนี่ยโอเคมากๆเลยสำหรับคนที่อยากได้ โอ จี ทั้งเป็นตัวที่ sustain ด้วย แล้วก็ราคาดีมากๆ เดินเข้าไปซื้อได้ง่ายๆเลยทุกวันนี้ครับ ทีนี้ปีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า plan ก็คืออะไร แต่อยู่ๆก็มี ห้าเจ็ดสี่ รุ่นใหม่ ที่ผมนึกว่ามันเป็นรุ่นเก่าที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน จริงๆไม่ใช่ครับ เขาดีไซน์ใหม่เลย นี่คือ ห้าเจ็ดสี่ ทรงใหม่ครับ ชื่อว่า ห้าเจ็ดสี่ Legacy ครับ พอดีอันนี้เป็นตัวพิเศษที่เป็นงาน collab ของ Bodega แต่ว่าตัวทั่วๆไปในช็อปราคายังเท่าเดิมอยู่เลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อยู่เลยครับ ความพิเศษของ Legacy เนี่ยคือเขาออกแบบส้นรองเท้าใหม่ให้มันสูงขึ้น แล้วก็ปรับทรงประมาณหนึ่งครับทำให้ข้างหลังเนี่ยมันอ้วนๆ บึกบึนหน่อย แล้วข้างหน้าเนี่ยมัน slope ลงไปถึงแม้ว่ามันจะเป็นโมเดลใหม่แต่ผมรู้สึกว่ามันดูวินเทจขึ้นเยอะมากเลยครับ ขอเทียบให้ดูกับ ห้าเจ็ดสี่ ตัว Green Leaf เนี่ยครับ จะเห็นว่ามันปรับอะไรบางอย่างอะตรงส้นเท้าอะไปนิดเดียวแต่ว่าทรงมันเปลี่ยนไปหมดเลย ซึ่งสำหรับผมที่ตอนแรกผมคิดว่า ห้าเจ็ดสี่ มันแปลกๆอยู่แล้ว แล้วเขามาปรับทรงให้มันดีขึ้นเนี่ย ตัวนี้ผมว่าดีขึ้นไปอีกจากที่เฉยๆตอนแรก โอเคในตอนหลัง ตอนนี้รู้สึกว่าชอบชอบโมเดลนี้แหละ ห้าเจ็ดสี่ Legacy หลายคนที่ชอบ ห้าเจ็ดสี่ อาจจะทั้งมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นและสับสนไปในเวลาเดียวกันครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนที่อยากซื้อแล้วยังดูไม่จบเนี่ย ผมบอกก่อนว่าในบรรดารองเท้าทุกคู่เนี่ยผมใส่ประมาณ เก้า อยู่ตรงเนี้ย New Balance แทบทุกรุ่น รองเท้ายี่ห้ออื่น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมมีเนี่ยไซส์เก้า ยู เอส หมดเลยครับ ยกเว้น ห้าเจ็ดสี่ ครับ ผมรู้สึกว่า ห้าเจ็ดสี่ มันจะกดตรงปลายเท้านิดนึง แล้วมันบีบข้างบนนิ้วเท้า ผมจะเพิ่มครึ่งไซส์ ทุกโมเดลเลยครับ ทั้งตัวของปีที่แล้วตัว Green Leaf หรือแม้กระทั่งตัว Legacy เนี่ย ที่ผมได้ตรงไซส์มาผมก็ยังรู้สึกว่าทุกคู่ผมใส่ เก้าจุดห้า แล้วมันจะโอเคกว่าใส่สบาย แนะนำว่าให้ทุกคนบวกครึ่งไซส์ขึ้นไปครับ เพราะว่าข้างหน้าบีบนิดนึง ก็จะใส่สบายกว่าครับสำหรับ ห้าเจ็ดสี่ ที่นี่ครับ ตอนแรกของ OnSight Guide ก็มี Exclusive บางอย่างด้วย ขอเก็บนี่ก่อนนะ นี่คือ ห้าเจ็ดสี่ แพ็คใหม่ล่าสุดครับ ผมคิดว่ามันต่อเนื่องมาจาก History Class Pack ของปีที่แล้วนะครับ น่าจะเป็นที่แรกที่ทุกคนได้เห็นแพ็คนี้ วางขายในบ้านเราวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า สี ไปดูกันครับ อย่างแรกเลยป้าย ป้ายราคารองเท้าคู่นี้ขึ้นมาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จริงๆ ราคานี้ในตลาดเนี่ย เราต้องการคุณภาพที่ดีเนี่ยหาได้ยากนะครับ มาดูสีแรกกันครับ อันนี้คือสีเทาที่ถือว่าเป็น go to ครับ ยังไงก็ต้องมี ถ้าผมเอาตัวนี้มาเทียบตัว Green Leaf มาเทียบเนี่ย สีเทามันจะเป็นคนละเฉดกัน อันนี้จะอมเหลืองหน่อยๆ ส่วนอันนี้จะเป็นโทนเย็นครับ วิธีการให้สีก็ไม่เหมือนกันครับ original จริงๆเนี่ย สีมันต้องประมาณนี้นะครับ คือตรงส้นมันต้องมีเทา มีอะไรประมาณนี้เหลือบๆกันอยู่ แต่อันเนี้ยเขาทำให้ส้นเนี่ยมันเป็นสีขาวครีมไปเลย รวมถึงพื้นรองเท้าลงไปถึงชั้นล่างเลยครับ แล้วก็เอาโซสีดำ ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยต่อให้มันไม่ใช่ original เนี่ย แต่มันคลาสสิกแล้วมันใส่ง่ายขึ้นกว่าตัวนี้อีกครับ ลูกเล่นหลักของ Heritage Pack เนี่ย ผมว่าเขาพยายามทำให้มันดูเก่า หนังกลับที่เขาใช้เนี่ย มันจะเป็นหนังกลับแบบขนๆที่เหมือนกับของ Teddy Santis ครับ อันเนี้ยรู้สึกว่า หลายคนที่ซื้อ Teddy ไม่ทันหรือว่างบไม่ถึงเนี่ย ตัวนี้มันมันช่างเป็นตัวปลอบใจที่ ที่ดีเหลือเกินครับ ผมเอาคู่นี้มาให้ดูครับ เก้าเก้าศูนย์ วี สอง Teddy Santis ครับ ให้ดูใกล้ๆกับ วัสดุหนังกลับเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่เห็นเลยว่า เผลอๆออกมาจากที่เดียวกันโรงงานเดียวกันนะทั้งๆที่ ห้าเจ็ดสี่ เนี่ยยัง made in เวียดนามอยู่นะครับ และนี่เป็น made in ยู เอส เอ ครับ อย่างหนึ่งต้องยอมรับว่าไอ้หนังกลับแบบขนฟูๆแบบนี้ คนที่ทำให้มันเป็นอติงจริงเนี่ยคือ Teddy Santis แหละ แล้วมันทำให้เราหลายๆคนเนี่ยอยากได้วัสดุนี้เหลือเกิน ซึ่ง ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเราจะไม่ได้เห็น แต่ณตอนนี้เขาเอามาใส่ในรุ่นที่จับต้องได้ง่ายที่สุดรุ่นหนึ่งของแบรนด์ครับ detail นอกจากหนังกลับแบบนี้ แล้วก็สีครีมครีมที่เขาใส่เข้าไปในเชือก ในพื้นในลิ้นแล้วเนี่ย ผมว่าวิธีการทำโลโก้ให้เป็นสีฟ้าเนี่ยในคู่นี้นะครับ มันยิ่งทำให้ดูเป็นเหมือนแบบพวกป้ายรองเท้าเก่าๆอะไรเงี้ยครับ โรงงานเก่าๆ สีถัดไปครับ โอ้โห อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่ที่ดีมากๆ อันนี้คือสีส้มแบบส้มอิฐครับ แต่ยังอยู่ในโทนที่ค่อนข้างสดแล้วก็สว่าง ไม่ได้ตุ่นขนาดนั้นครับ พื้นรองเท้าเชือกลิ้นยังใช้สีครีมเข้ามาช่วยอยู่ครับ โลโก้ที่ลิ้นตรงนี้เป็นสีส้มอ่อนๆครับ รวมถึงข้างหลังนี้ด้วย อยากให้ดูตัว N ครับ ถ้าเป็น Green Leaf เนี่ย ตัว original จริงๆเนี่ย ตัว N ต้องเป็น สาม เอ็ม แบบนี้ถูกแล้วครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่มีการซ้อน layer ของตัว N แล้ว แต่เขาเลือกใช้หนังสีขาวล้วนที่มันเป็นลายหนังลาย grain ของหนังนะครับ อันนี้มันยิ่งทำให้รองเท้าดูคลาสสิกแล้วก็พรีเมียมขึ้นไปอีกครับ คู่ถัดไปครับ อันนี้เป็นสีมุกครับ มันจะเป็นสีขาวมุกที่เกือบจะตรงกับพื้นรองเท้าแล้วครับ อันนี้ผมว่าจริงๆเขาอยากทำรองเท้าสีขาวเลยครับ แต่ถ้าเป็นขาวล้วนเนี่ยมันจะหลุดธีมจากเพื่อนๆไปประมาณหนึ่ง คนที่ไม่ชอบรองเท้าขาวเกินไปเนี่ยผมว่าอันนี้ใส่เลย ใส่เลยโดยที่ไม่ต้องพยายามทำให้มันเก่าก่อนที่จะใส่ โลโก้ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินครับ ต่างจากตัวสีเทาตัวแรกที่เป็นสีฟ้านะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินครับ ซึ่งผมว่ามันช่วยขับขึ้นมาประมาณหนึ่งนะ นอกนั้นวัสดุยังคงเหมือนกันครับ ข้างหลังของทุกคู่เนี่ย แล้วก็ข้างหลังสีเทาของทุกคู่เนี่ยยังเป็นวัสดุ สาม เอ็ม เหมือนเดิมอยู่ สีที่สามครับ อันนี้เป็นสีที่ค่อนข้างคลาสสิกอีกสีหนึ่ง สามสีนี้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ New Balance ในยุคเก่าที่เราจำได้กันขนาดนั้น มันถูกแบบปรับแต่งสีขึ้นมานิดนึง แต่อันเนี้ยเห็นแล้วรู้สึกเลยว่าเออ New Balance มันต้องเป็นสีประมาณนี้แหละ มันคือสีแดงที่มีความเชอรี่นิดๆ แล้วก็เป็นแดงที่สดประมาณหนึ่ง ผมว่าถ้าพื้นมันไม่ได้เป็นสีครีมเนี่ย มันจะดูสปอร์ตไปเลยครับ แต่พอมันผสมกับพื้นสีนี้เชือกลิ้นเนี่ย มันช่วยเบรกสีแดงไม่ให้มันแสบเกินไป คู่นี้เขาทำให้โลโก้เป็นสีดำครับ ซึ่งผมว่าดีเหมือนกัน มันน่าจะเป็นอีก detail หนึ่งที่ดีไซเนอร์เขาพยายามคิดว่าแบบ เฮ้ย มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีฟ้าที่มันที่คนหลายๆคนชอบเสมอไปอะ แต่ว่าทำให้มันเหมาะสมกับรองเท้าในตัวมันเองดีกว่า คู่สุดท้ายครับ นี่คือสีน้ำเงินครับ เป็นอีกสีหนึ่งที่ผมชอบอันดับต้นๆของแพ็คนี้เลยครับ มันเป็นสีน้ำเงินเหมือนพวก Waffle Trainer เลยครับ พวกรองเท้าวิ่งช่วงปีแบบ เจ็ดสิบ อะไรเงี้ย เขาจะชอบใส่สีน้ำเงินแบบเนี้ย มันเป็นน้ำเงินที่ค่อนข้าง primary มากๆ คือแทบไม่ผสมอะไรเลยครับ มีความสว่างประมาณนึง แล้วก็มีความสดประมาณนึง อันนี้ผมว่าสิ่งที่ช่วยประกอบให้รองเท้า complete มากๆเลยเนี่ย คือการที่เขาเลือกโลโก้ สีแดงครับ โลโก้ New Balance สีแดงเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นสีโลโก้ภาพจำของเขาเลยอ่ะเนี่ยผมให้ดูข้างหลังโลโก้ตัวนี้ก็เป็นสีแดงเห็นไหมครับ มันยิ่งทำให้รองเท้าดูแบบ ดูเป็นของ New Balance จริงๆ เข้าไปอีกครับสำหรับผมนะครับ นี่คือสิ่งที่คนซื้อรอคอยจากแบรนด์รองเท้าทุกๆแบรนด์ นั่นคือในเมื่อคุณมี product ที่พรีเมียมมากๆ อย่างซีรีส์ Made in ยู เอส ยู เค เนี่ยเรารู้สึกว่าโหมันมันดีมากเลย เราอยากรู้สึกว่า product ที่ถูกกว่านั้นเนี่ยไม่ได้ถูกตัดทอนอะไรมากจนเกินไป เขาสามารถ balance ความรู้สึกของคนซื้อ ช่วงราคาที่แพงและถูกเนี่ยได้อย่างโอเคประมาณหนึ่งทำให้คนรู้สึกดีกับ New Balance ไม่ใช่แค่เพราะตัวที่แพงเท่านั้นครับ เป็นเรื่องที่ต้องชม New Balance จริงๆ เขาทำให้โมเดลที่ไม่ต้อง Made in ยู เอส ยู เค อย่าง สองพันสอง อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์หก หรือแม้กระทั่ง ห้าเจ็ดสี่ เนี่ย มันยังน่าซื้อ น่าซื้อโดยที่หลาย ๆ ครั้ง หรือแม้กระทั่งแพ็คนี้เองผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องการให้เขา Made in ยู เอส เลยก็ได้ด้วยซ้ำครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้าเจ็ดสี่ ผมยังแนะนำว่าให้ใส่เผื่อครึ่งไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าปกติ เพราะมันบีบข้างหน้าครับ ส่วนแพ็คนี้จะขายบ้านเราวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ครับ เดี๋ยวไปพบกับ OnSight Guide ได้ใหม่ในตอนต่อ ๆ ไปครับ ลองแนะนำกันมาได้ว่าอยากให้ทำไกด์เกี่ยวกับรองเท้าคู่ไหน หรือในอนาคตถ้าเป็นไอเทมอื่น ๆ อยากได้ไกด์อะไร เดี๋ยวเราว่ากันครับ วันนี้ผมเอมจาก Sneaker On Sight ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ